ครับ มื้อนี้มาท่งนาครับ ข้าวกำลังงามเลย มาใส่เบ็ดป่อมนำสานี่ครับ สาเขาเจ้าล่ะครับ ขอเขาเจ้าละ ขอเจ้าแล้วได้ปลาแบ่งกัน เพราะเจ้าของนาบ่ค่อยมีเวลาหาปลา เบ็ดที่ใส่เป็นเบ็ดป่อมนะครับ นี่เบ็ดป่อมเหยื่อขี้เดียน เบ็ดป่อมเป็นจั่งใดติ บางคนบ่เคยเห็น เอาโชว์ดู นี่ครับ เอาโฟม ตัดโฟมมา แล้วเอาเชือกเบ็ดมาผูกกับโฟม นี่คือตัวเบ็ดนี่ครับ เกี่ยวเหยื่อโยนลงน้ำครับนี่ ถ้าปลากินเบ็ดก็จะดึงลาก แล่นไปแล่นมาในสาแหละ แล้วก็โยนลงน้ำ นี่ บางคนบ่เคยเห็นเนาะ เบ็ดป่อม <laughs> เอ้ย ดึงแล้วนะ
เอา เอา อย่าเพิ่งใจเย็น
ดึงแล้ว ดึงแล้ว
พูด
นั่นนะ
เออ ก่อนเนาะครับ
<coughs> ไม้ต้องเป็นไม้แบบระบบปิดนะครับ <laughs> ไม้สาธารณะ โอ้ แล่นรอบหนองแล้ว ไม้แม่น้ำบ่ได้ครับ ไม้แม่น้ำโยนเดินบ่ได้ เออ อันนี้ต้องเป็นระบบปิด <laughs> ไม้แบบระบบปิดแบบนี้ แบบเป็นสระ สระหรือหนองน้อยๆ ถ้าเป็นชลประทานใหญ่ๆ หรือแม่น้ำนี่ โอ้ ป่อมแล่นกุบผีบครับนี่ ไล่ป่อมบ่ทัน นี่ เริ่มเบ็ดลง
เอา เอา เอา
ใส่ ดึงแล้วบ่
นี่ นี่ นี่
ใส่ ตัวโยนลงเมื่อกี้เนี่ย
ครับ นั่น นั่น
ดึงละ เอา ดึงละ ลากลงมาหน่อย เดี๋ยวเขาโยนเบิดก่อนจะมา ครับ ว่ากัน
ตัวแม่ ตุ๊บปุ๊บ โอ้ย ลากเลย เอา
ดึงมาแล้ววะ เอา อันนี้ก็ดึงแล้วนี่
เอา
ดึงแล้ว
แล่นตำกันละบาดนี้
เบิ่งป่อมแล่นกลางน้ำพี่น้อง เนี่ย โอ้ ดึงแล้ว ดึงจมเลยนะ
สองหลัง
สอง หลายหลังอยู่ ฝั่งน้ำผุนนะ สี่หางนะ
ปล่อยอีกจักหน่อยวะ
ปล่อยเลย
ค่อยยำ
เอาเต็มๆ เลย
เบิดพอดี
มาละ
ครับ
ตัวเล็กแบบนี้นะ ใส่ตามคลองแล้วก็สระ เป็นของเขาเจ้าดอก ของเขาเจ้าล่ะ มาใส่ น่าเจ้าเกี่ยวแล้ว เบ็ดป่อมใส่ทั้งในป่าหญ้ากับหม่องโล่งๆเนี่ยเบ็ดป่อม จะต้องเป็นแบบระบบปิดนะครับ เป็นสระหรือเป็นหนอง ถ้าเป็นแม่น้ำบ่ได้ครับ ถ้าเป็นแม่น้ำใส่แบบขอบๆมีป่าหญ้าได้อยู่ แต่แบบแปลนๆน้ำใส่บ่ได้ เพราะปลาจะลากไปไกลเลยอ่ะ วิวทิวทัศน์
ทีเลยเนาะ
ทีๆเลย ตุ่ม
กิน
ต้นยูคาโตงงามนี่เนาะ
เขาซ้ำยังเว้ย เดี๋ยวก็สั่นกันนอกมัน
นี่เนาะ ต้มเลย กับดักอีกแล้ว
เบิดพอดี
หมดละ
ครับ
ไปยามครับ ดึงเหรอ
ต้องดึงนะนั่นโอ้ยแม่นนะ
น่าจะดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว
ถุงเขียวผมอยู่เครื่อง
นั่นหรอ
ใส่
ติดตัวเดียวดอก มันน้ำบ่เลิกนะ ได้ปะ
โอ้ยอย่าหลุดนะ
เออ ปลายัง ปลาดุก
เกือบหลุด ครับ
ปลาดุกกระโดดกระโดด เอาเส้นนี้คุกมันก็ได้ ปลาดุก
สังเกตเนาะ เป็นบ่ถึง
นี่ ดึงบ่ ลมพัด
เอ้า
ลมมันพัดแบบนี้นะ
ลมพัดเนาะ
ลมบ่
แม่นบ่
โอ้
พอดีเลย
เลิกตรงนี้นะ
เลิกครับ เลิก โอ้ย มันสิบ่ได้สูบอีกบ่แถวนี้
เลิก มันคือตื้น มันคือเลิก เป็นบวกบ่นี่
ปาด พี่นะ
เออ ใส่ปลามาหุ้มกันเนี่ย
หลังอยู่ครับ
ต้องหาใหม่มาแล้วมึงนี่ ใส่
นั่นนั่นนั่น ตีอยู่นี่
ใส่
ไหนล่ะ
ตัวนี้
นี่นี่นี่ครับ นี่
นี่นี่ โห นิ่งแล้วมันมาเกี่ยวหญ้าเนาะ
โอ้ มันบ่ติง
มาเกี่ยวหญ้า แล้วบ่ติง จะปอมอ่ะ ปอมเดียวอ่ะ
ปอมเดียวครับ
ปอมมันขึ้น มันปอมอะไรพร้อมดู
ปอมน่ะเหมือนสองตัว
ที่จะบอกปอมนี่นะ
โอ้ บ่ติดครับตัวนี้เอาไว้ก่อน
เอา เออ เอาตัวมันได้ก่อนนี่ โอ้ มันอยู่หญ้าเนาะ
ครับ
มันนิ่ง
โอ้ ปลาดุกตัวนี้
เกี่ยวหญ้า
ไหน
โอเค ไป ตัวพุ่นดึงเลย
เข้าป่าแล้วบ่
เข้าป่าแล้ว เอาฟังแล้วตัวนั้น ปอมตัวนี้แล่นเลยนี่ นั่นน่ะนะ แล่นแล้ว ติดแล้ว พุ่นนะ ตัวพุ่นจะแล่น ตัวนี้แล่นคักตัวนี้ แล่นพุ่นแล้ว อู้ ตัวพุ่นก็แล่นนะ ขอบพุ่น ติดแล้ว ตัวนี้บ่ เอ๊ะ ได้ปลายัง
โอ้ ปลาเข็งไงครับ
ปลาเข็ง โอ้
ปลาเข็งลอยฟ้า
ปลาเข็งลอยฟ้า นี่ ได้ปลาเข็ง มีถุงเขียวไว้ยัน เส้น
ฮะ
นี่ เส้นนี้วะ
เส้นนี้ก่อนบ่ ให้ใส่ถุงเขียวเลย
ใส่ถุงเขียวเลยดีกว่า นี่ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ไป โยนลงคือเก่า
หากินเองเลยเนาะ
พุ่นน่ะป้อมนึงนะฟังพุ่นนะ
คุณบ่
เออ ดินอยู่พุ่นนะ ต้องไปฟังพุ่นมั้ง
ครับ
หาซอย ตัวใดอ่ะที่มันดึงนี่นี่นี่ นี่ยัน
เห็นบ่
เออตัวนี้นี่ มันเกี่ยวยาวะ ปลายังไง
โอ้ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกวะ นี่ <laughs> ปลาดุกลอยฟ้า ไป ปลาดุกลอยฟ้า
เย้
นี่ ตุ้ม ครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามต่อครับ ตอนนี้ค่ำแล้วตะเว้นพบค่ำแล้ว เรียบร้อย เมื่อมื้อนี้ตอนแรกในเท่าไหร่ ตอนแรกเท่านี้เนาะ มึงปากข้างในดู ผลประกอบการตอนแรกครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามต่ออีก มีปลาดุกปลาเข็งมีแต่ปลาดุกกับปลาเข็ง หอย นี่ครับเดี๋ยวร่างนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามายามต่อครับ นี่ครับไม้ที่เป็นสระ กลางทุ่งนาของเขาเจ้าขุดไว้ สระก็จะทะลุ เจาะทะลุกับไหนาแต่ละไหนาไว้เวลาน้ำลงก็ปลาก็จะลงมาน้ำมาลงที่สระเหมือนครับปลา ตามไหนาเป็นปลาธรรมชาติครับ โอเคครับเดี๋ยวมื้อเช้ามายามครับ ครับนี่ตอนเช้าแล้วมายาม เบ็ดป่อม นี่น้องตอนเช้า ยายมันยกสะดุ้งพร้อม ตะเว้นตอนเช้า ขึ้นอยู่
ป่าไผ่เลยเนาะ
นี่ก่อไผ่เลยวะ ขาด เฮ้ย ขาดอีกละ
ครับ
มันตกเก่าวะกัด
โอ้เรียนตัวใหม่ตัวใหญ่
โอ้ยใหญ่ถึงกัดขาดเลยเหรอ
โอ้
เฮ้ย อู้ ได้ปลาดุก
ตาย
ตายปะ
ครับ ตาย
ปลาดุกตาย
ปลาดุกตายครับ โอ้ กอหลังก็มีอันหนึ่ง
สองคัน หนึ่งกอปาก หนึ่งกอหลัง
หนึ่งกอปาก หนึ่งกอหลังเลย
อ่ะ ปลาดุก ตายแล้ว มันกินแต่เมื่อคืน กินแต่เมื่อคืนเนาะ
กินแต่เมื่อคืน
นี่มันหอยวะ
มันบ่หอยวะ คือแฮะ
คือเนาะ นี่ปลาเนี่ย ที่เกี่ยวดี ดึงอยู่วะ
โอ้ ตายแล้วครับ
ตายแล้ว อ๋อ แต่เมื่อคืนเนี่ย เก็บปลาแดก
กินเลิก
เนี่ย
คอต่ำขาเสยเลย
บ่ <laughs> ไล่ไปในป่า โอ้ มันก็สวบหลายอยู่ มันมากินเบ็ด <laughs> ตุบตับตุบตับอยู่ ใส่กินเหยื่อสดมั้ง ปลาว่าไปบอกกันว่าเหยื่อแบบนี้กินได้สู
ยังนี่ ดึงตึกตึกอยู่
ใส่ ตัวนี้บ่
ใช่ล่ะ เงียบแล้ว ยังให้ดึงตึกตึกอยู่
นั่น โอ้ย หลุด
หลุดซ้ำ
ไปละ ปลาเข็งบ่ นี่ปลาเข็งหลายอยู่ หน้านี่ เฮ้ย ยันนี่คือติ่งๆ อยู่
นี่บ่
ลองมึงดู ร้อนปะ
ร้อนครับ ร้อนแท้ ปวดมันอยู่ที่เราอยู่ เป็นที่หน้าหน้าดำ
คือดึงแต่เก่านะ ใส่ หลังไหน หลังนี่บ่ เออ
มันบ่อยู่หม่องลง มันเก่า
ป้อมเอียงๆ นะ ดึงเขาหญ้าอยู่ เห็นตัววะ เกี่ยวหญ้านี่ หลุดบ่ อ๋อ นั่นๆๆๆ ยังบ่หลุด โอ้ย ไปยังปะคอ เออ
นี่ โอ้ มันกินเลิก
กินเลิกกว่าตัวนี้
ครับ พูดละ
โอ้
นี่เรามันจะบ่หลุด
<laughs> ปล่อยโดนไม่ได้ตาย
ครับ
อ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะ ใส่ถุง นี่ มันใหญ่สิมีละปลาหน้า
ครับ
<laughs> อย่าวางในป่าใหญ่นะครับ <laughs> ปลาหน้า ใหญ่มาสิมีละปลาหน้าก็ได้ มันพวกปลาแม่น้ำปลายังวางตัวใหญ่เนาะ อันนี้ยังวางตัวใหญ่ <laughs> ปลาหน้า หากินได้ซ้ำเนี่ยตัวน้อยๆตัวพอดีกิน
โอ
โอ้
้
ได้ปลา ปลาได้มาสำหรับจะน้อยก็แห้งแล้วแถวนี้ แห้งเดี๋ยวสายสมิก็แห้งคลองก็แห้ง ปลาสมิก็บ่รอดที่เก่าครับ ใส่เลย ตัวนี้นะ ดึงบ่
โอ้ยปลาเข็ง
ใส่
ปลาเข็งเครื่องตัว
โอเคโอ้ขาเครื่องอ่ะ
ที่ปูกินก็คือ
ปูกินบ่เออเป็นปลาคลองกินมาโตแล้ว ขาดเครื่องน้ำมายามหลายเนาะ
อืม
โอเค มันจะได้บ่ตรงนี้ จมบ่
โอ้ปลาเข็ง
ไปเข่งเนี่ย นี่มันได้ปลาเข็ง ตายแล้ววะ
เอาละครับ
ตายแล้ว ตัวนี้คือบ่ ดึงเข้าปลาเลยวะ
โอ้ปลาคอ
คอบ่
ตาย
ตายหมดแล้ว ครับ มื้อนี้ตอนเช้ามายามอีกสาหนึ่งครับ ใกล้ๆ กันนี่แหละกับสาเมื่อกี้ นี่ ตอนเช้าครับนี่ อีกสาหนึ่ง เบ็ดป่อม
ไล่ไปได้ทีแล้วบ่
ไล่ไปเลย
ปลาห้อยดำ
ใช่ นะ ปลาดุก
ตาย
ตาย อันนี้ยามยามเช้าครับ ปลามันตาย ปลาเข็งแกแดงเลย กินตำคืนเนาะ
ปลาดุก
เอ๊ะ เจ๊ปลาดุกปะ เอ๊ะ ดึงมาเลย โอ้ โอ้ มันเพิ่งกินมันช่วงตีเนาะ
ครับ
ตี 2 ตี 3 อะ
จนแข็ง
ปลาดุกหลายอยู่ เก็บป่อม อึบ
เบิด
เบิด อ่ะ หมดแล้วครับวันนี้ <coughs> ครับ มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้สองสาร่วมกัน สองสาร่วมกันได้ส่ำที่เห็นในภาพนะครับ อ่ะ มื้อนี้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งคลิปหน้าต่อไปครับ เดี๋ยวนี้จะย้ายป่อมละ เก็บป่อม เก็บป่อมไปใส่ไม้ต่อไปครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้านะครับ สาต่อไป มื้อนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ บรรยากาศงามขนาด เป็นต้นข้าวกับสา